ต้นข้ามเป็นคนดู มีครูมาสังเกตการณ์ลำโพงก็คือต้นตาลลำโพงก็คือต้นตาลเสียงหวานเหลือเกินคันนาก็คือเวที เวทีก็คือคันนาก้านกล้วยมาเป็นกีตาร์ก้านกล้วยมาเป็นกีตาร์เอาไม้คืนมาเป็นไมโครโฟน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อะไรกันเนี่ย นี่มันหกโมงเย็นแล้วมาเต้นโอเยโอเยกันอยู่นั่นน่ะเมื่อไหร่จะกลับบ้านเนี่ยพาลงพานลงคุณครูเขากลับบ้านกันหมดแล้วฮะเธอมาชวนผอเต้นเต้นอะไรเนี่ยบ้าหรือเปล่านี่ผู้อำนวยการนะเต้นเพลงอะไรโอเยโอเยโหโคตรเชยเลยไปกลับบ้านเป็นเด็กเป็นเล็กมาอยู่โรงเรียนเลยห้าหกโมงเลยกลับบ้านไปให้หมดเลยกลับไปเลยโอ้โห เด็กพวกนี้เนี่ยชอบทำให้ผอเนี่ยเครียดฮะ ดูสิห้าหกโมงแทนที่จะกลับบ้านแล้วดูห้องห้องก็เลอะเทอะสกปรกเนี่ยฮะพาลงก็กลับบ้านหมดแล้วครูเคอเด็กเดือกลับบ้านหมดแล้วผอต้องมากวาดให้เนี่ยอย่างเราเนี่ยเป็นระดับผู้บริหารจะมาเต้นเพลงอย่างนี้ไม่ได้อย่างผอมันต้องเพลงนี้
កើតមកជាមនុស្សយ៉ាក្រមិនថាបបាយ៉ាងណាមិនកើយកត្រមឿតចាស់ទុំជីថាអោយជឿតាមសឿតឲ្យមានគិតគិតចេះរស់ស៊ី
อุ้ย
เอ้าเดี๋ยวบอกกลับบ้านไง
อะไรนักเรียนยังไม่กลับอีกอ่ะ
ผมลืมของมาเอานะแล้วเห็นเต้นอยู่
นี่ผอต้องมานั่งกวาดเนี่ยผอกำลังกวาดห้องให้อยู่เนี่ยพาลงพาลงคุณครูกลับหมดแล้วผอต้องมากวาดห้องให้เนี่ยทำไว้เลอะเทอะสกปรกเนี่ย
เอ๊ะแต่เมื่อกี้เหมือนมีจังหวะไงก็ไม่รู้
จังหวะอะไรหูกล้องหรือเปล่าหูเพี้ยนหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นอะไรโอ้เยโอ้เยกันอยู่ตั้งนานเนี่ยไปไปไป
មានម៉ូទ័រសៃជីរស់តែគ្នាវាមានតង់តោវាមានតង់ជាតាមទុករិលគ្នាដល់វេលានងថា
อุ้ย
ស្រឡាញ់កូនខ្លាំងញោ
แล้วบอกกลับแล้วอ่ะ
ผมมันดูว่าจังหวะเป็นยังไง
จังหวะอะไรกลับบ้านได้แล้วห้าหกโมงแล้วมาอีกแล้วเพื่อนกลับหมดยัง
น่าจะไม่เหลือใครแล้ว
เหลือสองคนใช่ไหม
ใช่
สองคนเพลงมาเลย มาเต้นด้วยกัน
កើតមកជាមនុស្សយ៉ាក្រមិនថាបបាយ៉ាងណាមិនកើយកត្រមើ
อุ้ย
ចាស់ទុំ ជីថាអោយជឿតាមសឿតឲ្យមានគិតគិតចេះរស់ស៊ី
สนุก
วัยรุ่นប្រុសស្រីសម័យសព្វថ្ងៃមានម
<coughs> นี่ก็วันเด็กแล้วผู้อำนวยการอำนวยการกิน <laughs> กินแม่งทั้งวันผู้อำนวยการขออวยพรแล้วก็ขอมอบคำขวัญวันเด็กของปีนี้ให้กับเด็กๆทุกคนจำเอาไว้เขาบอกว่าเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันหนึ่งนับถือศาสนาสองรักษาคำมั่นสาม อะไรไปเปิด YouTube ฟังเอา <laughs> ขอให้เด็กๆทุกคนมีแต่ความสุขเวลาโตขึ้นก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเวลาไปไหนก็ขอให้มีตังค่ารถขึ้นสองแถวเขาก็อย่าลืมจ่ายตังค์เข้าห้างก็อย่าลืมซื้อไอติมกินด้วยกลับบ้านก็อย่าลืมเคาะประตูเรียกแม่มาเปิดเข้าบ้านแล้วอย่าลืมอาบน้ำด้วยแต่ก่อนอาบน้ำเนี่ยต้องถอดเสื้อผ้าก่อนถ้าใส่เสื้อผ้าแล้วอาบเลยเสื้อผ้ามันจะเปียกแล้วมันก็จะขึ้นลาพอขึ้นลาปุ๊บเสื้อผ้าพังแม่ก็ต้องหาเงินไปซื้อเสื้อผ้าให้ใหม่เปลืองเงินพ่อแม่กว่าพ่อแม่จะหาเงินมาซื้อเสื้อผ้าได้มันลำบากเด็กๆทุกคนจำไว้เป็นเด็กต้องเรียนหนังสือตอนเล็กๆต้องเรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้าแม่ของเราให้สัตว์เอาไว้อย่าไว้ใจพวกสัตว์สีขาวเชื่อตาเชื่อปู่ย่าหลายอู้ลือมอเตอร์เหมยโยโย่ฉีกาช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 าหน่อยแม่ฝากไว้ด้วยจำคำที่ผู้อำนวยการกินสอนเอาไว้ไปใช้ประโยชน์จะเกิดประโยชน์กับชีวิต <laughs>